เด็กหญิงพิชามน อินตะวัน โรงเรียนบ้านทุ่งฝางค่ะ เด็กหญิงชนิดาภา พุทธวงศ์ เด็กหญิงนิลดา ทางล่า และเด็กหญิงทันศินี อุ้มเพชรค่ะ ค่ะลำดับต่อไปนะคะจะเป็นพิธีการประดับเข็มนะคะ โดยเราจะแบ่งเป็น2ชุดค่ะ ชุดแรกก็จะเป็นท่านประธานแล้วก็คณะผู้บริหารนะคะ ชุดที่2ก็จะเป็นคณะครูค่ะ ยุวกาชาดใหม่เชิญนั่งค่ะ ค่ะลำดับต่อไปจะเป็นพิธีประดับเข็มนะคะ ให้สมาชิกยุวกาชาดใหม่ชุดแรกค่ะ4คน ทั้งหมดตรง ค่ะ ขอกราบเรียนเชิญท่านประธานแล้วก็คณะผู้บริหารนะคะทำพิธีประดับเข็มให้แก่สมาชิกยุวกาชาดใหม่ เชิญด้านหน้าเลยค่ะ
ยืนประจำจุดแล้วเดี๋ยวเด็ก
ขวาหันเลยค่ะ
เดินให้ตรงค่ะ เดิน
ปิยดา
ขยับเข้าไปข้างหน้าอีก เดินไปข้างหน้าอีก2 ก้าว 2 ก้าวค่ะ2 ก้าวมาต้องหัว เดี๋ยวเขียนมาได้นะเดี๋ยวมาเติม
ยื่นเข็มเลยค่ะ
เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะคะรอช่างภาพแป๊บหนึ่งต้องไปถ่าย รอแป๊บหนึ่งนะคะ
ค่ะขอกราบขอบพระคุณท่านประธานแล้วก็คณะผู้บริหารเป็นอย่างสูงค่ะทั้งหมดขวาหัน ค่ะต่อไปชุดที่2นะคะขอเรียนเชิญครูผู้นำยุวกาชาดและครูผู้สอนยุวกาชาด5ท่านค่ะ เชิญค่ะ ยุวกาชาดใหม่5คน ทั้งหมดตรง5คน ยืนค่ะยืนขึ้นเลย ยืนเลยค่ะ
เพื่อนตรงนี้เดินไปหาเพื่อนตรงนี้เลยลูกไปเลย ไปเลย
เดินมาด้านหน้าเลยค่ะเดินมาด้านหน้าเลย ยืนให้ตรงกับคุณครูเลยค่ะ เดินมาด้านหน้าอีกนิดนึง ยื่นเข็มเลยค่ะ ค่ะขอขอบพระคุณคุณครูผู้สอนยุวกาชาดทุกท่านค่ะ ยุวกาชาดใหม่กลับไปนั่งที่เลยค่ะ ค่ะบัดนี้นะคะหนูก็เป็นสมาชิกยุวกาชาดแบบเต็มตัวแล้วลำดับต่อไปนะคะเดี๋ยวขอเชิญ จัดเวทีแป๊บหนึ่งนะคะและก็เราจะเป็นการแสดงของยุวกาชาดรุ่นพี่นะคะเพื่อเป็นการต้อนรับสมาชิกยุวกาชาดใหม่ของเราในวันนี้ค่ะ เตรียมตัวเลยค่ะนักแสดง
สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ G-Folk Sport on Tour นะฮะ
การแสดงวันนี้นะคะ มีชื่อชุดว่า
ตอนนี้ผมอยู่ที่โรงเรียนบ้านเราครับ
บ้านเกิดเมืองนอนค่ะขอเสียงปรบมือให้กำลังใจหน่อยค่ะ
ภารกิจของผมวันนี้ก็เดิมทีตั้งใจจะมา ปรึกษาหารือกับท่านผอ.นรานะฮะ เกี่ยวกับโครงการ G-Folk รักหนองเล็งทรายต้นไม้มีจื่อนะในการปลูกต้นมะขาม แล้วก็พอดีว่าตอนเช้านี้ผมเข้ามาแล้วก็เห็นทางโรงเรียนมีกิจกรรมนะฮะเป็นกิจกรรมของ ยุวกาชาดครับ เป็นพิธีเข้าประจำหมู่ของยุวกาชาดแล้วก็ประดับเข็ม
พร้อมหรือยังคะ
ตอนนี้ผมก็เลย ขอเก็บบรรยากาศ ของกิจกรรมนี้ให้ท่านผู้ชมได้ติดตามกันด้วยนะครับผม เป็นการต้อนรับยุวกาชาดชุดใหม่นะฮะแล้วก็เป็น อันนี้ก็เป็นการแสดงของรุ่นปียุวกาชาดที่จะต้องแสดงให้น้องๆได้พอกันครับ
ครับเชิญตรงกลางได้
ฮะ
เชิญตรงกลางได้
ครับผมครับ
ค่ะลำดับต่อไปนะคะ เดี๋ยวเชิญนักแสดงพักผ่อนเลยค่ะ ลำดับต่อไปนะคะ จะเป็นพิธีกล่าวให้โอวาทนะคะ จากท่านประธานเพื่อต้อนรับสมาชิกยุวกาชาดใหม่ ค่ะ ขอกราบเรียนเชิญท่านประธานในพิธีนะคะ กล่าวให้โอวาทและกล่าวต้อนรับสมาชิกใหม่ขอกราบเรียนเชิญค่ะ
เรียนท่านนายกหมู่ยุวกาชาดทั้ง3โรงเรียน ผู้นำยุวกาชาดท่านผู้มีเกียรติ และสมาชิกยุวกาชาดที่น่ารักทุกคนครับ ครับวันนี้ ผมรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ ได้รับเกียรติจากทุกท่านนะครับให้มาเป็นประธานในพิธี ประจำหมู่ของสมาชิกยุวกาชาดโรงเรียนบ้านเหล่าโรงเรียนบ้าน หนองสละ และโรงเรียนบ้านทุ่งประกาศในวันนี้ จากคำกล่าวรายงานของท่าน นายก ยุวกาชาดโรงเรียนบ้านเหล่า ทำให้ ข้าพเจ้านะครับได้ทราบถึงการพัฒนากิจการยุวกาชาดให้เจริญก้าวหน้า ของหมู่ยุวกาชาดโรงเรียนบ้านเหล่า และโรงเรียนบ้านหนองสละโรงเรียนบ้านทุ่งประกาศ ตลอดจน ได้ทราบถึงวัตถุประสงค์ ในการจัดพิธีเข้าประจำหมู่ ข้าพเจ้ามีความชื่นชมยินดีกับคณะผู้บริหาร คณะครู ผู้นำยุวกาชาดด้วยความจริงใจ ที่ท่านทั้งหลายได้ตระหนักถึงความสำคัญของกิจกรรมยุวกาชาดและได้ช่วยกันบริหารงาน ด้วยความ วิริยะอุตสาหะ ทำให้กิจการยุวกาชาดของโรงเรียนเจริญก้าวหน้ายกตัวอย่างเช่น โรงเรียนบ้านเหล่านะครับได้ รับรางวัล ยุวกาชาดต้นแบบระดับประเทศในปีที่ผ่านมา ขอแสดงความยินดี กับสมาชิกยุวกาชาดใหม่ ที่ได้รับเครื่องหมายยุวกาชาดทุกคน บัดนี้ สภากาชาดไทยได้รับเธอ เป็นสมาชิกยุวกาชาดด้วยผู้หนึ่งแล้ว และขอให้เธอจงยึดมั่นในคำปฏิญาณตนและปฏิบัติตน เป็นคนดีตลอดไป ท่านทั้งหลายครับ ปัจจุบันประเทศไทยของเรานะครับประสบปัญหาเกิดปัญหาต่างๆมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ปัญหายาเสพติด ปัญหาเรื่องของการแพร่ระบาดของโควิด -19 ที่เรากำลังประสบกันอยู่ในปัจจุบันนี้รวมถึงภัยคุกคามต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น ภัยจากอินเทอร์เน็ตภัยจากสังคมออนไลน์ สิ่งต่างๆเหล่านี้ ข้าพเจ้าคิดว่า กิจกรรมยุวกาชาดจะเป็นฐานนะครับในการ พัฒนาพวกเรานะครับให้ รู้ในเรื่องของ การ อยู่ร่วมในสังคมนะครับ ด้วยความรู้ความสามารถกิจกรรมของพวกเราและให้นำคำปฏิญาณตนนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของการดูแลสุขภาพของตนเองดูแลสุขภาพของผู้อื่น ทั้งร่างกายและจิตใจนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของจิตใจนะครับให้พวกเราได้ ระลึกอยู่เสมอว่า จิตใจและร่างกายนั้นนะครับเป็นสิ่งที่สำคัญ รู้จักคิด ว่าเราจะอยู่ในสังคมได้อย่างไรนะครับอันนี้ก็ฝากพวกเราทุกคนนะครับได้ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดี บัดนี้นะครับได้เวลาอันสมควรแล้ว ขออวยพรให้ทุกคนจงประสบแต่ความสุขความสำเร็จตลอดจนถึงกิจการยุวกาชาดของโรงเรียนวัดเหล่าโรงเรียนบ้านหนองสละและโรงเรียนวัดหนองบัวขา มีพัฒนาการนะครับให้นักเรียนเป็นคนดีคนเก่ง และอยู่ร่วมในสังคมได้อย่างมีความสุขตลอดไปขอขอบคุณครับ
ค่ะขอกราบขอบพระคุณท่านประธานเป็นอย่างสูงค่ะ ลำดับต่อไปค่ะขอกราบเรียนเชิญท่านประธานคณะผู้บริหาร ครูผู้นำและครูผู้สอนยุวกาชาดและสมาชิกยุวกาชาดทุกท่านนะคะร่วมกันร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีค่ะ ยุวกาชาดทั้งหมดตรง เชิญด้านหน้าเลยค่ะ วันทยหัตถ์ มือลง ค่ะ เป็นอันเสร็จสิ้นพิธีเข้าประจำหมู่ยุวกาชาดวันนี้ค่ะลำดับต่อไปขอเชิญท่านประธานแล้วก็คณะผู้บริหารร่วมถ่ายภาพกับสมาชิกยุวกาชาดใหม่ค่ะ คณะครูค่ะเชิญค่ะ
โอเคครับ
เดี๋ยวลำดับแรกเราจะให้สมาชิกยุวกาชาดใหม่
ตอนนี้ก็ จบพิธีแล้วนะฮะสำหรับพิธีเข้าประจำหมู่ยุวกาชาดแล้วก็ประดับ
ร่วมถ่ายภาพกับ คณะท่านผู้บริหารแล้วก็คณะครูก่อนนะคะ
เข็มยุวกาชาด คือกับน้องๆยุวกาชาดรุ่นใหม่นะฮะ
ยุวกาชาดใหม่ทุกคนตรง
เดี๋ยวถ้าจะได้ก็เดี๋ยวผมขออนุญาตไปเก็บภาพบรรยากาศ
9 คน เดินมาด้านหน้าเลยค่ะเหนียวขวากันเดินมาเลย
เป็นภาพนิ่งก่อนครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม
มาเลยค่ะเชิญค่ะ เลยค่ะมาถ่ายภาพก่อน